สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ตอนเช้ามาต่อไก่ เมื่อกี้ไก่มาตรงนี้ มันอยู่ข้างล่างนู่น มันมาทางนี้ครับ มาอยู่ตรงนี้ มันกะจะขึ้นมาตรงนี้ วันนี้ต่อปืนครับ ไม่ได้ต่อคืนครับวันนี้ ผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับ นั่งอยู่ตรงนี้ ผมกะว่ามันจะขึ้นมาทางนู้น แต่มันดันมันขึ้นมาทางด้านขวาครับ มันขึ้นมาตรงนี้ มันมาเห็นผม แต่ผมไม่เห็นมันครับ มันก็เลยบินไปอยู่ทางด้านนู้นครับ น่าเสียดายมากครับวันนี้ ถ้าเอาคืนมา น่าจะได้เห็นตัวครับวันนี้ แต่ผมว่าผมจะมาต่อปืนดูสักหน่อย แต่ดันมาเห็น แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าไก่มันเคยได้แล้ว ไม่มีปัญหา นี่ ไก่ผมอยู่ตรงนี้ ปล่อยแป๊บเดียวครับ ไก่เถินไม่ขัน ตอนที่มันขึ้นมา มันขันอยู่ทางด้านนู้น มันมาทางด้านนี้ มันมาทางด้านขวา แต่ผมดักมันอยู่ตรงนี้ มันไม่มาทางนี้ น่าผิดหวังจริงๆ เลย ตัวนี้เข้าเร็วมากครับ ปล่อยแป๊บเดียวครับ นี่ผมลงให้ทุกคนได้เห็นนะครับ สองตัว แต่อีกตัวผมยังไม่ได้ออกมาไปต่อ ออกไปต่อ ตัวนั้นก็ได้หนึ่งตัวครับ ตัวที่ออกสีสาสีสานะ เข้าเร็วมากครับตัวนี้ ต่อคืนก็ไวครับ เอานี้พลาดครับ มาต่อปืน เหลืองครับตัวนี้ แข้งทูด สายเลือดแดงครับ อ๋อ ดูเลย อย่างกับไก่ป่าครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดักดูไก่ป่ามันขันอยู่ไหม เดี๋ยวไปดูอีกครับ <coughs> อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวไปต่ออีก